อืมโดนอยู่หนึ่งที ขอปาดหน่อย โอ้แต่มันแรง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  มันแรง แรงจริง แรงจริงไม่ติงนะเอ้าเอ้า อะไรอะ อยู่ก็ตายนะครับอยู่ก็ตายนะไอ้นี่ก็ตายต่อนะ เอลสูว่าไงโอ้โหโอ้โหสไน โอเคครับผมฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Shadow Channel นะครับผมหลังจากที่หายไปนานมากๆนะครับประมาณ สองสัปดาห์ได้นะครับผมหลังจากที่ลงคลิปลาวิวไปนะก็วันนี้จะมาสอนเล่นตัวของ Airi นะครับในตำแหน่งของ offlane นั่นเองนะครับผมโอเคที่ผมหายไปเนี่ยหายเพราะว่าผมผมไปสอบนะครับผมต้องเตรียมตัวนะฮะไปสอบเข้านะครับผมโอเคเราไม่พูดพร่ำเพลงเลยเดี๋ยว มาอธิบาย skill ของ Airi นะครับผม skill หนึ่งคือการปาดาวกระจายออกไปปุ๊บและถ้าโดนมันจะเพิ่ม stack มาหนึ่ง stack นะครับทำให้ skill สองเนี่ยพุ่งได้มากกว่าหนึ่งครั้งนะครับผม โอเคและ skill สองการพุ่งไปทำให้ stack passive เต็มนะครับผม เอ้ยผม stack passive เต็มนะครับผมแล้วตีครั้งหนึ่งมันจะเป็น true damage แล้วก็ดูดเลือดด้วยนะนั่นเองนะครับผม ulti ก็ เหมือนเดิมแต่ว่ามันจะเพิ่ม stack มาสอง stack นะครับผม นี่เลยนะครับ stack แต่ละ stack จะทำให้เราใช้ skill สองได้อีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยว combo คร่าวๆของ Airi นะครับผม combo คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะครับผม combo ที่ผมใช้นะเข้าไปปุ๊บ skill หนึ่ง skill สองตี skill สองตี ulti skill สองตี skill สองตี skill สองตีปา skill สองตีนะครับผมประมาณนี้ ถ้าถ้า combo เต็มๆเลยเนี่ย คือไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะดูนะถ้าเป็นไวเลตก็คือปาดาวกระจายไปตีตี ulti ตีปุ๊บนี่ก็เกิด ตีตีตายนะครับผมก็คือ Airi เนี่ยเป็นตัวที่มีเงื่อนไขเยอะกว่าเดิมนะแต่ว่าเก่งขึ้นมากๆนะครับผม แล้วก็นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอน combo การใช้ flicker นะครับผม flicker การใช้ flicker อย่างแรกเลยนะครับผมคือการ skill สอง flicker แล้วเข้าไปตีปาดาวกระจายนะครับผมทำให้ดาวกระจายมีสิทธิ์โดนแม่นมากขึ้นนะครับผมถามว่าทำไงนี่เลยครับ skill สอง flicker ตีปาดาวกระจายปุ๊บอย่างนี้มันก็จะแม่นขึ้นนั่นเองนะทุกคน แล้วก็การใช้ flicker แบบต่อไปก็คืออันนี้น่าจะเป็น ท่าที่เท่มากๆเลยนะ ulti สมมติ ulti เราไม่ถึงใช่ไหมไม่ถึงไวเลตเนี่ยถ้าตรงเนี้ย อ้าวถึงนี่ว่ะ เดี๋ยวถ้าเป็นถ้าเป็นตรงนี้ถ้าเป็นตรงนี้คือไม่ถึงใช่ไหมทุกคนแต่ว่าทุกคนน่าจะรู้แต่ผมทำอะไรนะ ulti ปุ๊บ flicker ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บประมาณนี้นะทุกคน ก็ ไปแบบเร็วๆเลย เดี๋ยวเราไปดูไอเทมพลังแฝงกันเลยนะโอเค
โอเค
เรามาถึงสำหรับไอเทมพลังแฝงของ Airi นะครับผม ไอเทมพลังแฝงของ Airi เนี่ยจำเป็นต้องใช้ตัดเลือดมากๆเลยนะครับผม เพราะว่า Airi Airi patch นี้คือไม่สามารถเล่นตีเร็วได้ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ต้องออก damage นะครับผม ชิ้นแรกเดี๋ยวผมจะออกเป็นนี่นะครับผม Gilded Glaive นะครับผม รองเท้าตัน เอ๊ะ ต้าน ซี ซี นะครับผม ทำให้ตัวเราเนี่ยไม่โดนขัดระหว่าง fight ครับผม ถ้าถ้าเราออกเป็นรองเท้าอื่นมันก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเราโดนขัดระหว่าง fight แบบเราไปตีเนี่ยเราโดนขัดปุ๊บเราดูดเลือดไม่ได้ปุ๊บเราไปตายกลางวงฟรีๆนะครับ ชิ้นต่อไปต้องเป็น Curse of Death นะครับผมเป็นตัดเลือดนะครับผม แล้วไปแบบเร็วๆเลย ต่อไปเป็น Oni Arm นะครับผมถามว่าทำไมไม่ออกดาบแดงก่อน Oni Arm เหรอ ก็คือ ผมเคยเล่นออกดาบแดงก่อน Oni Arm นะครับผม คือมันได้ของช้ามากๆเลยทำให้ตัวเรามันเก่งช้าลงนะครับผม แต่ถ้าเราเอา Oni Arm ออกมาก่อน มันจะเก่งประมาณเลเวลเจ็ดเลเวลแปดนะครับผม ต่อไปออกเป็นนี่นะฮะฟิเนทูธเฟทูธหรือดาบสองร้อยหรือดาบแดงนั่นแหละนะครับผมทำให้ตัวเราเนี่ย แรงมากๆเลยช่วงนั้นนะครับผมทำให้ไปเข้าไปเก็บสกอร์ได้ง่ายขึ้นนะครับผม ต่อไป ดาบ ดาบตัดเลือดอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมถามว่าทำไมออกสองชิ้น เพราะว่า stat มันดีมากเลยทุกคนโกงจัดเลยดู stat คือ skill ติดตัวเนี่ยมันจะออกมาแค่เล่มเดียว แต่ว่าไอ้ stat บวกพลังร้อยเนี่ยพลังโจมตีร้อยลบ cooldown สิบร้อยแปดสิบเกาะเนี่ยคือมันได้ทั้งสองเล่มเลยนะครับผม มันก็เลยโกงมากๆ ต่อไปเกาะเกิดนะครับผม ก็ ใครจะออกเป็นเคียวก็ได้ไม่ว่าไม่ว่าอะไร หรือจะออกเป็นดาบแดงอีกชิ้นก็ได้นะครับผม แต่ว่าออกกันตายนิดนึงเนาะคือตัวเรามันต้องฟูข้างในนะครับ เดี๋ยวไปดูพลังแฝงพลังแฝงของ
สำหรับ
Airi นะครับผมสีแดงครับ ใช้เป็นนี่นะ Shadow Blade นะครับผมการใช้ skill ครั้งต่อไป จะทำให้การโจมตีครั้งต่อไปมีโบนัสความเสียหายนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นดาบนะครับผมที่เพิ่มพลังโจมตีนะ แล้วก็เป็นนี่นะครับผม Curse of Death นะครับผมการที่เราตี สาม ครั้งแล้วมันจะมี ไอ้ไอ้วงวงแล้วก็แตกนะประมาณนั้นครับผม แล้วก็อันนี้สามารถสามารถเลือกได้เป็น สองเซตนะครับผมเซตแรกเซตแรกจะเป็นเซต ulti ulti รีไวนะครับกับ Desperate Duel นะ แต่ว่าผมเคยเล่น Desperate Duel แล้วไม่ไม่เก่งไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่า Curse of Death เก่งกว่านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าสำหรับ อ่า สำหรับสาย ulti ไวจะเป็นสีเหลือง ulti ไวนะครับผมแล้วก็เป็นสีฟ้าการของการตายเนี่ยสองชิ้นนะ ไม่แนะนำให้ลด cooldown ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ โอเค แล้วก็สายที่ผมเล่นเป็น นี่ครับผมเป็น Recovery Plus แล้วก็เป็น Minion Kill ไม่ก็เป็น Gunslinger นะครับผมถ้า Solo Rank Gunslinger จะดีกว่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู rune นะว่าผมใช้ rune อะไร โอเค rune ครับ rune จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็น Onslaught สิบ เม็ดเลยนะ Onslaught สิบ เม็ดนะครับผมแล้วก็เป็น Assassinate เอ่อกี่เม็ดวะ Assassinate สี่ครับผม Spirit หกนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายเป็น Dragon Claw นะ stat ก็จะได้ประมาณนี้นะ พลังโจมตี สามสิบห้าจุดสี่ เจาะเกราะร้อยนะ ประมาณนี้ ความเร็วเคลื่อนที่ สิบ เร็วโจมตี หก นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู gameplay ตัวอย่างเลยครับว่าจะเป็นยังไง โอเคครับผมฮะตอนนี้เรามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับตัวของ Airi ในตำแหน่งของ offlane นั่นเองนะครับผมเกมนี้นะแปลกจัดเลยเป็นนาคอส roam เคเล่นได้เหรอ อย่าเพิ่งยอมแพ้ซะด้วยนะ เดี๋ยวออกเป็นรองเท้าชิ้นแรกกับอัพ skill หนึ่งมาก่อนเลยนะครับผม เออ Airi เนี่ยมันจะเก่งช่วงประมาณเลเวลเจ็ดเลเวลแปดนะครับผม ซึ่งเราต้องทนๆไปก่อนนะตอนนี้ เราชนเลนกับ ซินเนเทียนะซินเนเทียก็สู้ได้อยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเก็บ stack ครบปุ๊บแล้วเราไปฟัน creep นะครับผม เป็น true damage เราได้เคลียร์ก่อนอย่างนี้สวยอยู่นะ ป่าฝั่งข้าม ป่าฝั่งข้ามเป็นเพนนะ โอ้โหทีมฝั่งข้ามมี burst damage แรงมากนะ คู่หูไอ้กิลเดอร์เอลสุด้วย อ้าว ก็มาดิ อืมขอตีหนึ่งทีนี่ไง เมื่อกี้เสียดายเขาโดดออกนะ เล่น Airi นะพยายาม skill หนึ่งให้แม่นนะครับผม โอ้โห ไม่แม่น อันนี้ไม่แม่น นี่แล้วก็ skill สองตีนะครับ พยายามใช้ skill ตี skill ตีนะฮะทุกคน นี่ขอหนึ่งที ขอหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ยเบาเบา กลับบ้านได้นะครับ กลับกลับไปรีนะ เรายังไม่สี่นะ เราจะเก่งตอนเวลสี่นะครับผม แต่ก็ยังไม่ได้เก่งมาก แต่จะไปสุดๆ เริ่มกลางเกมนะ อ้าว ขอได้ไหมล่ะครับ ขอนะครับ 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 เออ เอาได้นะ เออ หลุดเลือด แลกเลือดออกมาดิ เราฆ่ายันฆ่ายันป้อมอะครับฆ่ายันป้อม โดดออกด้วย สวย ไม่กลับตายหมดนะครับ ไม่กลับตายหมดนะครับ เอลสุตัวแรก หรือเปล่า เอากิลเดอร์ดีกว่า กิลเดอร์ดีกว่า กิลเดอร์ โอ้ยโดนตัน ไม่ตาย โอ้โห เพน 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 เพนใจเย็น ขอตีดูดเลือดหน่อย เฮ้ยใจเย็นครับ ใจเย็นครับ มาดิ โอ้โห ตันอย่างแม่น เฮ้ย เพื่อนลำอะไร <laughs> ลำลงคมกริบ เดี๋ยวเรากลับบ้านก็ได้ เพราะว่าข้างบนยังไม่ห้าที ไม่ต้องไปฝืนกันก็ได้นะครับผม เอาปะล่ะ โอ้โห เจ็ด เจ็ด stack โหอย่างเยอะ ขอฟันหน่อย ขอฟันหน่อย แลกเลือดปะล่ะ แลกเลือดแล้ว แลกเลือดไปแล้ว มาดิ มา ก็มาดิ ก็มาดิ มาดิ อ้าวอ้าว flicker อือ เนี่ยจุก โอ้โห วิ่งเร็วเกิน เออ เพื่อนสวย นาคอส roam เสียเทียวหน่อยไหม เอาหน่อยไหม เอาเอาเอาห้าวจริงห้าวจริงห้าวอุ้ย มันแลกเลือด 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 ใจเย็นนะครับ ค่อยๆคุยกัน โอ้ไม่มีตีว่ะ ข้างล่างได้ปะสวย เอลสุเอลสุตายแน่ ตายร้อยเปอร์ flicker เข้าไปปาดแปดนี่ไง กลับบ้าน ดัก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 
Hour later.
ไม่มีใครเคยเดินมาหากูเลยเฮ้ย ไม่มาว่ะ แต่อยู่ตรงนี้ไง อยู่ตรงนี้เหรอ เอาหน่อยเปล่า โอ้โห อย่าให้มันแลกเลือดกับเรานะ ถ้ามันแลกเลือดก็คือ ต้องให้เลือดเราเหลือประมาณน้อยๆนะ ถึงจะคุ้มนะครับ ถ้าเลือดเราเหลือเยอะนี่คือแห้ง นี่ไง แล้วไงอะครับ นี่ไง ห้าทีแล้วตีป้อมดิเพื่อน สวย แผล เอาวะได้โอมิอาร์แล้ว เอ้า มันซอมบี้เหรอ มันมีตายเกิดนะ เพนมาแล้วเพื่อน ใจเย็น อืมขอด้วยก็ไม่ได้ เอาหน่อยปะล่ะ ฮะ ว่าไง เอาตัวนู้นครับผม มาดิ โอ้โห เอลสุ ฟิกหนีเลย ไม่เป็นไร เราได้สแต็กอยู่ ข้างหลัง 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 ฟัน ตายปะ สวยนะคอส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาโดนนะ โดนนะ คาดการณ์อนาคตว่ะ เค โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าอย่าอย่าโอ้โอ้โอ้อย่า กูตายนี่ไง ขอปาดหนึ่งที เสียฟิกแล้วเพื่อน อ้าว ยังไงอะยังไงอะยังไงเอาเอลสูครับ อือหือ โอ้ตันวิกว้าอย่า มาดิครับ กับมาดิกับมาดิ มาดิ มาดิ ตีบ้าน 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 ตีคน โอ้ยโอ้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 โห ตายอีกแล้ว เสียเทีย โอ้โห ตีป้อมอย่างไวอ่ะ เกินไปนะ เกินไปนะ ตังมันเก้าพันแล้วทุกคนตอนนี้ แม่ง เวอร์เกิน อ้าว เลเซอร์อะไรวะนะ สวย เอาแล้ว เอาแล้ว มาดิครับ ขอปาไปก่อนหนึ่งที แล้วก็ skill สอง แล้วก็ ulti ครับผม ตายชัวร์ ตายชัวร์หนึ่งตัว อ้าว หลบนะ มาดิ มาดิ ไอตัวนู้นโดนล้วง อีตัวนู้นโดนล้วง เอาตัวนู้น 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 จูเดอร์ไม่สนใจ น่ารำคาญ ไปมึงอะ เฮ้ย นี่ไง อย่าครับ ใจเย็น โอ้โห กิลเดอร์นี่รำคาญสัตว์ อืม โดนอยู่หนึ่งที ขอปาดหน่อย โอ้แต่มันแรง มันแรง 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 แรงจริง แรงจริง ไม่ติงนะ เอาเอา อะไรอะ อยู่ก็ตายนะครับ อยู่ก็ตายนะ ไอ้นี่ก็ตายต่อนะ เอลสูว่าไง โอ้โห โอ้โห สไน แม่งเอาสไนยัดหน้า เอลสูโลนะ โอ้โห อันติออกเลย เฮ้ย เวฟ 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 เวฟบ้าน เวฟบ้าน โอ้ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ โอ้โหโอ้โหแลกเลือดแล้วแลกเลือดแล้วยังไง อือหือแม่งแรงจัดเลยไอ้ซีเนเทียแม่ง เพื่อนเอาเลย โหไม่มีใครตามต่อสวย ก็เอาดีครับมาดิ ได้หมดเลยได้หมดได้หมดได้หมด ได้หมดได้หมดอะตรงเนี้ยได้หมดได้หมดได้หมด อันติ ได้หมดนี่ไงเก็บก่อนหนึ่ง เอาว่าไงไอตัวน่ารำคาญไอตัวน่ารำคาญไอตัวน่ารำคาญ ไอตัวน่ารำคาญฟิกเกอร์ปาดาวกระจายใส่ สวย เฮ้ยเอ็นได้เนี่ย เพื่อนเอ็นเลยเอ็นเลยเอ็นเลย เดี๋ยวเสียเทียนะตอนถ้าเราไปตีบาแลก ไปเพื่อน เดี๋ยวเสียเทียกับเพนนะครับเสียเทียอีกสิบวิน่าจะทัน ไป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 ตีบ้าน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  สวย ไปไปตีแต่บ้านนะตีแต่บ้านตีแต่บ้าน ตีแต่บ้าน ตีแต่บ้านครับผมยังไงยังโอ้โห ชิบหายละ กิลเดอร์น่ารำคาญแม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไร ได้ วี พี ผู้แพ้เอ้ยได้ดาวได้ดาวคืนอยู่สวยอยู่นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมฝากอย่างหนึ่งนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนั่นเองครับผมสำหรับคลิปนี้เขาขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย จะกระซิบทำไม